สวัสดีครับ ผม SquidMan.exe จากประเทศไทยครับ และตอนนี้ผมอยู่กับ MiStery Box นะครับ ที่ได้รับมาจาก Xiaomi นะครับ เป็นของขวัญพิเศษนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ พอดูจากกล่องแล้วไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันดีกว่าครับ ไปดูกันครับ ในกล่องที่เปิดมานะครับ ก็มีตุ๊กตาน้องหมี่ตูนะครับมาสคอตของ Xiaomi แล้วก็มีบอร์ดเกมนะครับ ครบ 10 ปีเสียวหมี่เป็นบอร์ดเกมที่เล่นกับแอปของ Xiaomi ด้วยนะครับ แล้วก็มีเสื้อยืดนี่ครับ เสื้อยืดเสียวหมี่ขอบคุณมากๆเลย และอันนี้นะครับเป็นการ์ดจาก Xiaomi เป็น MiStery Box นะครับ เดี๋ยวลองมาอ่านกันดู
ถึงคุณ SquidMan.exe ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของเสียวหมี่ หากไม่มีหมี่แฟนที่น่ารักคงไม่มีเราในวันนี้ เรามีสินค้าตัวใหม่ล่าสุดMi 10T Series สมาร์ทโฟนที่จะปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณมาให้ทดลองเล่น กล้องรุ่นนี้มีฟีเจอร์มากมายให้คุณลองใช้ neon trails ถ่ายทอดเทคนิคในวิธีของคุณ เรารอติดตามผลงานของคุณอยู่นะ มับเสี่ยวหมี่ไทยแลนด์
และตอนนี้มือถือ Mi 10T ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับมือถือ Mi 10T Pro ตัวนี้เนี่ยครับ มันมีกล้องนะครับที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ แล้วก็ดูน่าจะมีฟังก์ชันพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูในโจทย์ของ Power Your Creativity ดีกว่านะครับ ที่ให้ทำ Neon Trail Neon Trail เนี่ยจะอยู่ในโหมด Long Exposure ซึ่งเป็นโหมดใหม่ของ Mi 10T โดยเฉพาะนะครับ อ๋อ ก็คือทำเป็นแสงแบบนี้ ให้แสงเป็นเส้นๆ เดี๋ยวเราไปทดลองทำกันดูดีกว่าครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ ผมก็เอาขาตั้งโทรศัพท์มือถือมาด้วย แล้วเดี๋ยวเตรียมจะลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมา set up กันดูแป๊บหนึ่ง อ้าว ลองดูสักหน่อยนะครับ Neon Trail นี่ รถตุกๆวิ่งผ่านไป ให้รถอีกสักคันผ่านไปอีกคันหนึ่ง นี่ แล้วก็พอ ก็จะได้เส้นแสงประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาลองวาดเป็นตัวอักษรกันดูดีกว่า นอกจากนี้ผมมีของเล่นมาเล่นด้วยนั่นก็คือไฟนั่นเองนะครับ ไฟ เดี๋ยวเรามาลองใช้โหมด Long Exposure นะครับ Neon Trail ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ การนะครับก็คือเดินไปวาดแล้วก็ คิดซะว่าเรากำลังวาดรูปกลับด้านนะครับ แล้วก็ระบายสีเหมือนกับใช้ แปรงระบายสีหรือการพ่นสีสเปรย์ครับลงบนอากาศ แล้วก็เขียนให้เป็นตัวอักษรขึ้นมาครับ เส้นมันก็จะหนาตามแรงที่เรา ถมลงไปนั่นเอง ไหนขอดูหน่อย ว้าว ได้อยู่ คราวนี้ผมเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือปิดไฟ แล้วก็ไปเปิดไฟที่ตรงที่จะวาดครับ แบบนี้แล้วก็ปิดไฟอีกครั้ง แล้วก็ไปเปิดไฟที่จะวาดใหม่ครับ เป็นตัว M แล้วตัว I ก็น่าจะต่อได้เลยครับ วาดต่อออกมาครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็เดินกลับมา น่าจะโอเค อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าโหมด neon trails เนี่ย มันน่าสนใจนอกจากเอามาทำเป็นตัวอักษรได้แล้ว การถ่ายเส้นแสงที่เกิดขึ้นจากการสัญจรของรถต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความสนุกในการถ่ายภาพขึ้นเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่ทาง Xiaomi ส่งมาท้าทายเป็นโจทย์ Power Your Creativity ให้ผมได้ลองทำให้ดูกันครับ สุดยอดมากๆ นอกจากโหมดเกี่ยวกับแสงเนี่ย ก็ยังมีโหมด photo clone ครับ ที่เป็น ฟีเจอร์สนุกๆ ที่ให้เราสร้างสรรค์อะไรสนุกๆ บน Mi 10T ตัวนี้ครับทำได้ทั้งภาพและก็วิดีโอเหมือนกับมีคนหลายๆ คนเนี่ย สร้างตัวเองขึ้นมาคุยกันได้ครับผมก็ตลกดีครับทำไปก็สนุกไป นอกจากโหมด Creativity ที่เมื่อกี้เราทดลองทำกันไปแล้วนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมันเป็นกล้องขนาด 108 ล้านพิกเซลนะครับใน Mi 10T ตัวรุ่น Pro นะ มีกันสั่นด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไปทดสอบดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งจากที่ผมไปเที่ยวมาเนี่ยก็สนุกดีครับ ได้ถ่ายรูปแล้วก็ ถ่ายพวกแบบงานสถาปัตยกรรมไทยนะครับ ในยุคสมัยก่อน แล้วก็เป็นสถานที่เที่ยวที่คนต่างประเทศเนี่ยก็ชอบมากันด้วยครับ จะเป็นดอกไม้อะไรเงี้ยก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียว หรือจะไปเที่ยวภูเขาทองนะครับ ก็ถ่ายออกมาได้ พอใจนะครับ ใช้กล้องธรรมดาถ่ายเนี่ยแหละครับ ใช้เลนส์หลักถ่ายเลนส์วายบ้างสลับกันไป ก็ได้ภาพออกมาที่ประทับใจพอสมควรเลยครับ รวมไปถึงพวกภาพอาหารเนี่ย ก็เรียกได้ว่าถ่ายออกมาดูน่ากินมากๆครับสำหรับ Mi 10T Pro ตัวนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะ นี่เป็นวิดีโอกล้องหน้าจากMi 10T นะครับ ก็ลองถ่ายดูลอง vlog ดูนะว่าเป็นยังไงสำหรับคนที่กลัวว่ากล้องจะสั่นเนี่ยครับก็สามารถใช้กล้องหลังนะครับ โดยอาศัยตัวกระจกที่อยู่ด้านหลังของเครื่องเนี่ยในการส่องดูตัวเองก็ได้นะครับ ขณะที่พูดไป ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะ จะลองวิ่งดูก็ได้ครับ อันนี้เป็นวิ่ง เหยาะๆนะ ตอนนี้ผมจะลองใช้เลนส์วายนะครับ ในการเดินถ่ายดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ลอง เดินเร็วหน่อย ไม่รู้มันจะกันสั่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่ง สำหรับการใช้กล้องของ Mi 10T ในการถ่ายวิดีโอเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะ เพราะว่าไฟล์เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะสวยด้วยเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ของมัน แล้วก็เลนส์เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เราน่าจะได้ใช้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ Front and Back ครับ เห็นไหม พอเรากดอย่างนี้มันก็สามารถที่ทำให้เราถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้นะครับ เป็นตัว กล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกัน นี้ โอ้เห็นไหม ซึ่งเราสามารถที่จะกดปุ่มอันไหนก็ได้ให้ใหญ่ขึ้นครับแบบนี้ ถ้ากดปุ่มกล้องหลังให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะใหญ่แบบนี้เลย สามารถทำ vlog ท่องเที่ยวที่ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะ เป็นไงครับ นี่ผมลองถ่ายด้วย front and back นะครับ ถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังถ้าอยากให้กล้องหน้าชัดก็กดนี่ครับ ซูมขึ้นมา แล้วก็ ปรับให้มันเป็น กล้องหน้าขึ้นมาทันทีเลยก็ได้ครับ ในตอนเดียวไม่ต้องตัดวิดีโอด้วยนะ เยี่ยมเลย สำหรับการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนะครับ เจ้าMi 10T ก็ทำออกมาได้ดีนะ ดูสิครับ รูปถ่ายเนี่ยเปิด Night Mode ถ่ายก็ออกมาโอเคเลย เปิด HDR ไว้ด้วยก็ช่วยได้นิดหน่อยครับ ซึ่งผมถ่ายมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะโอเค ทั้งตัวภาพนะครับ แล้วภาพเซลฟี่รวมไปถึงวิดีโอนะครับที่ถ่ายมาได้เนี่ย ก็เห็นว่าถ่ายกลางคืนเนี่ยใช้ได้เลยครับ ดูแสงสีอะไรเงี้ยครับ ถ่ายออกมานี่คือสวยเลย แล้วตอนนี้ก็เป็นการทดลองถ่ายนะครับ วิดีโอกลางคืนด้วยเจ้าMi 10T ตัวนี้ครับ ตรงกลุ่มอาคารตรงนั้นเนี่ย ตรงที่เห็นนะครับ มันค่อนข้างจะมืดนะ แต่กล้องตัวนี้ก็ถ่ายออกมาเห็นชัดดีเลยครับ เยี่ยมเลย เป็นยังไงบ้างครับ ภาพออกมาโอเคไหม ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับ Mi 10T ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆสำหรับ Mi 10T Pro ตัวนี้เนี่ย ก็คือสเปคเครื่องที่ให้มาสุดจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPU Snapdragon 865 RAM 8 ROM 128 แล้วก็แบต 5,000 มิลลิแอมซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งาน แล้วก็ชาร์จเร็วถึง 33 วัตต์ครับสำหรับสเปคอื่น ๆ เนี่ย การเล่นเกมเนี่ยก็ออกลำโพงคู่ด้วยนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า เล่นเกมเนี่ยก็ประทับใจเหมือนกันครับ ในหลาย ๆ ส่วนเนี่ยบอกได้เลยว่ามือถือตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือประจำตัวของผมตลอดปีนี้แน่นอน ขอบคุณทางเสี่ยวหมี่นะครับที่ส่งMi 10T มาให้ผม แล้วรอติดตามคอนเทนต์ดีๆ จากทางเสี่ยวหมี่กันอีกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
Xiaomi.